Nee, Bär, keine Zeit, keine Zeit. Oh, wie wieder schmutzig. Hey, du bist wieder schmutzig. Sauber. Ein Bär.
ไปเล่นน้ำมาเหรอ
Ja, der immer im Namen hier.
ไปเล่นน้ำมา
Nein, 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 bitte nicht, bitte nicht, bitte nicht. Oh, bitte nicht, Bär, bitte nicht. Oh, mein schönes Leder. Oh. Bald wieder kaputt.
แบะ โอ้โห ไปเล่นน้ำมา เล่นน้ำมาเหรอ เล่นน้ำมาเหรอ เอ้คิดถึงคิดถึงคิดถึงไม่เห็นละไม่เห็นสองวันไม่เห็นสองวันเลย เช้าจะปีเหรอมาแล้ว
Oh, ja, der, der berühmte Hund.
ไปรุมเถอะมาแล้ว โอ้โห ให้ดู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 ไอ้นี่กัดขาเลยเว้ย กัดขาเจ๊เปิดประตูเร็วๆเปิดประตูเร็วๆ เปิดเก็บเปิดประตูเร็วๆเจ๊เปิดประตูเร็วๆ ตัวข้างในอย่าพึ่ง ดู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 โอ้โหนึกว่าบ้านตัวเอง โอ้ยใจเย็นใจเย็นวูดอย่าขวางอย่าขวางไอ้รถอย่าขวางรถ ออกออกอย่าขวางรถ ดูไอ้สองตัวนั้นนู่นนะ เข้าไปแล้วมาเดินรอทุกคนเลยมายืนรอ
Hallo.
มายืนรอในบ้านเจ้าของ มายืนรอพี่น้องดูว่าเจสิออกไปข้างนอกได้มายืนรอตอนกลับถ้าเบิ่งนะบาดที่นี่ไอ้แดง ไอ้แดงมันโดนขังทุกคน พี่น้องไอ้เจ้าของขังกลัวจะมารบกวน ก็เลยขังไว้
Der weiß schon, wie er rauskommt.
เดี๋ยวดูว่ามันจะออกมาไหม
Der weiß schon.
มาแล้ว แบมาแล้วทุกคน
Sorry.
แต่ว่าแดงอ่ะ เจ้าของไม่ให้มา
Ah, brav.
หาได้ไอ้แบมาแล้ว
Hey, brav.
แต่ว่าไอ้แดงอ่ะ เจ้าของปิดประตูไว้ไม่ให้มา แต่ไอ้ตัวเนี้ย มันรู้ว่าที่ไหนไง
Oh!